วันนี้ครูเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งของอาจารย์เบียร์นะคะ เขาได้พูดถึงคนที่พยายามจะออกมาต่อต้าน ออกมาด่า ออกมาฟ้อง ออกมาทำนู่นนี่นั่น หรือขัดขวางการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์นะคะ อาจารย์เบียร์ก็ได้พูดไว้ค่ะ ประมาณว่ากูขอตัวดีๆหน่อยได้ไหม ไม่ใช่หลุดออกมาจากขุมไหน ขอเป็นมนุษย์ที่มีปัญญาจริงๆได้ไหม ที่จะมาล่มมาโค่นกูเนี่ย ขอคนจริงๆได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยทำให้ครูรู้สึกค่ะว่าครูก็อยากได้คนจริงๆ คนเก่งจริงๆ คนมีความรู้จริงๆอะค่ะ ที่จะมาด่า มาเม้น วิพากษ์วิจารณ์ มาสั่ง มาสอน มาตำหนิ ขอเป็นคนหน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาไอ้พวกสัมภเวสีแบบเนี้ย เขาบอกว่าก็ไปสอบใบประกอบวิชาชีพครูก่อนเถอะครับ ก่อนอื่นน่ะ มึงอะเป็นคนให้ได้ก่อนเถอะครับ เลี้ยงพ่อแม่ได้หรือยังครับ ไอ้สิ่งที่กูพูดไปเนี่ยไม่เคยเข้าหูมึงเลย กี่คลิปกี่คลิปมึงก็เม้นเหมือนเดิม หมายความว่าอะไรอ่ะ มึงขุดไม่ขึ้นไงครับ มึงขุดไม่ขึ้น กูอธิบายเรื่องนี้ไปกี่ครั้ง กี่คลิป มึงก็ขุดไม่ขึ้น เพราะอะไร กูไม่เคยเห็นใครหรอกครับ ผมไม่เคยเห็นใครเลยนะครับ ที่เป็นคนดีเจริญแล้ว มีเหลือมีกินเนี่ย มานั่งอิจฉาตาร้อนคนอื่น มีแต่พวกเดรัจฉานแบบคุณนะครับ ไม่พอกิน ไม่มีกิน ไม่มีปัญญาสร้าง account ปลอม ปัญญาสร้างช่องไม่มี ไปเม้นป่วนคนอื่น แต่ไอคนพวกนี้นะคะ ดิฉันเปรียบเป็นควายค่ะ คนอย่างคุณนะคะ ดิฉันเปรียบเป็นควาย เพราะอะไรปะคะ ควายเนี่ยนะคะ มันจะเม้นด่าผู้ที่คุณตัวเองไม่ชอบ ควายเนี่ยมันจะคอยปั่นกระแส มันจะคอมเมนต์ มันจะแชร์คลิป มันจะด่าตำหนิตามต่ำตมตามสันดานพ่อแม่ให้ เพื่ออะไรรู้ไหมคะทำไมมันถึงเป็นควายว่า ช่วยคนทำคอนเทนต์ทำงานค่ะ ยิ่งมันคอมเมนต์ตำหนิ ยิ่งมันคอมเมนต์ปัญหาของไอ้ปมของมันออกมาเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คลิปวิดีโอนั้นได้รับเกณฑ์ engagement ค่ะ ในการนำส่งช่อง โดยเฉพาะควายอย่างคุณนะคะ ยิ่งคุณคอมเมนต์มากเท่าไหร่ ดิฉันยิ่งได้รับเหรียญโฆษณามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นทำไมครูถึงไม่บล็อกไอ้พวกควายพวกนี้รู้ไหมคะ คนโง่ที่คอมเมนต์แตกต่างรู้ไหมคะ เพราะคอมเมนต์แตกต่างที่ไม่ใช่ปัญญานะคะ ที่หลุดออกมาจากกลุ่มไหนเหมือนอาจารย์เบียร์พูดเนี่ย ที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ จะเป็นควายที่ทำงานให้กับคนสร้างคอนเทนต์ได้ค่อนข้างดี เช่น ยิ่งเขาเม้นต์นะคะ AI จะมองว่ามีการตอบ มีการเม้นต์แสดงว่ามันต้องดีแน่เลย คนคุยกัน เขาก็จะนำส่งคลิปค่ะ คลิปนั้นก็จะได้รับกระแสการดูหรือยอดวิวมากขึ้น โฆษณาก็ยิ่งเข้า เนี่ยค่ะ คือการใช้ควายที่คิดต่างมาทำงานให้คุณรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาดูว่าฉันสอบใบอนุญาตครูหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย จงเป็นควายทำงานให้ดิฉันไปนานๆนะคะ เม้นด่าเยอะๆ เม้นตำหนิเยอะๆค่ะ ดิฉันชอบควายอย่างคุณมาทำงานให้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคลิปที่พวกคุณคอมเมนต์เป็นควายไถนาให้ดิฉันฟรี ดิฉันก็ยังมีอีกคลิปมากมายเลยนะคะ ที่จะให้ควายอย่างพวกคุณมาช่วยทำงานดัน engagement ให้ ส่วนคนที่คอมเมนต์ดีเราก็เติบโตไปด้วยกัน สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนปัญญาเติบโต และก็ใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรานะคะ อ่ะ สิ่งแรกก่อน อาชีพของดิฉันเนี่ยไม่มีใบอนุญาตใช่ไหมคะ ให้ดิฉันไปสอบใบอนุญาตใช่ไหมคะ มีปัญญาไหมล่ะคะ ไปแจ้งสิ ไปร้องทุกข์สิ ไปแจ้งนะคะ ดิฉันรอค่ะ รอหมาย รอการตรวจสอบ โอ้ยกลัวจังเลย ฉันไม่สอบแล้วค่ะ ดิฉันอยากเจอคุณมาฟ้องดิฉัน เร็วๆนะคะ รีบๆนะคะ ดิฉันว่าง ว่างให้ควายอย่างคุณมาคอมเมนต์ช่วยทำงานอีกเยอะเลยนะคะ น้องหมาน้องแมวจรลอยดิฉันไปช่วยเหลืออีกเยอะ จากการทำงานของควายอย่างคุณ กรุณามาคอมเมนต์เยอะๆนะคะ คอมเมนต์ไปเถอะค่ะ คอมเมนต์แตกต่าง คอมเมนต์ด่า คอมเมนต์อะไรก็ตาม เพราะคอมเมนต์มันบอกถึงสันดานพ่อแม่ควายๆของพวกคุณให้มา ดิฉันไม่รู้สึก ดิฉันชอบด้วยซ้ำ เพราะคอมเมนต์ของคนที่คอมเมนต์ต่าง คนคอมเมนต์ด่า คือควายตัวหนึ่งที่ช่วยดิฉันไถนาฟรี โดยฉันก็ยังไม่ต้องให้หญ้าเข้ามาทำงานให้ฟรีๆอ่ะ ใครจะไม่ชอบอ่ะ ยิ่งคอมเมนต์ engagement ยิ่งส่ง ก็คือการนำส่งของ AI แต่ละระบบนะคะ จะนำส่งคลิปนั้นไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งส่งคลิปไปเรื่อยๆ ยอดวิวก็เยอะค่ะ ยอดวิวเยอะโฆษณาเข้า ดิฉันก็รับเหรียญเป็นดอลลาร์ ซึ่งดิฉันชอบนะคะ ใช้ควายอย่างคุณ พ่อแม่ควายส่งลูกเป็นควาย ก็เลยควายตามกันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเลย เชิญเม้นนะจ๊ะ เม้นเยอะๆ ดิฉันไม่แคร์ ชอบ ฝากไว้นะจ๊ะ สำหรับใครที่มีสติปัญญามากพอนะคะ และชอบคอนเทนต์ของครูก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ ด้วยการเข้าไปอยู่ในกลุ่มปินโซนนะคะ เราจะมาใช้ควายที่คิดแตกต่างแบบนี้ทำงานให้เรากันนะคะ และใครอยากอยู่เฉยๆก็ได้เงินจากควายพวกนี้ทำงานให้ฟรี ก็แอดไปที่ LINE แอด 812 ID ZGG นะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวในการทำคอนเทนต์ใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรากันค่ะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มปินโซนนะคะ แต่ใครชอบเนื้อหาสาระในการตอบโต้คนที่คิดต่างจากอาจารย์เบียร์หรือกระแสอื่นๆนะคะ ร่วมสนับสนุนช่องด้วยการกดติดตาม กดหัวใจ กดเซฟ กดคอมเมนต์ กดแชร์นะคะ และสำคัญกว่านั้น ร่วมสนับสนุนเป็นของขวัญ โปรแกรมสมาชิก และ QR code ให้ครูและทีมงานทำคอนเทนต์ออกมา เนื้อหาสาระและคลิปดีๆออกมาแบบนี้อีก เพื่อใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรากันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า